เราได้โชคดีว่าเมื่อวันสองวัน เทวดาท่านเมตตามีฝนโปรยโปรยมาโปรยรดน้ำต้นไม้ให้กับพวกเรา ก็เรียนเชิญนะครับ
สวัสดีครับ
เป็นศูนย์การเรียนรู้รองรับไปมาร่วมเรียนรู้ในศาสตร์พระราชา เรื่องของเศรษฐกิจปรัชญาของเศรษฐสามารถที่จะเสร็จกิจกรรมแล้วมาดูหรือเดินดูได้ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีนะครับ 2 เมตร แต่เราวันนี้ทำให้เป็นพิเศษ 2 เมตรครึ่ง เพื่อจะได้ให้สามารถปลูกไม้สูงได้สักได้สองต้น ในช่วงเตรียมความพร้อมนะครับ ในช่วงเตรียมความพร้อม ผมก็จะได้พอ <laughs> ครับคุณพ่อเปิดกิจกรรม เปิดมหกรรม กิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการให้ความรู้ประมวลผล แล้วก็รายงานเป็นภาพกิจกรรม เป็นการ kick off นะครับ เป็นการ kick off ซึ่งน้องๆที่อยู่ในพื้นที่เรือนจำชั่วคราวโคกก่องที่ศูนย์การเรียนรู้เราเนี่ยได้จัดเตรียมพื้นที่ได้จัดเตรียมความพร้อมไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ เราจะได้เข้าแถวด้านหน้าแถวของน้องๆอีกชั้นหนึ่ง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานพิธีท่านได้นั่งพักผ่อนเพื่อเราจะได้เตรียมความพร้อม แถวก็จะเป็นน้องๆ ลึกลงไป 5 คนนะครับ ลึกลงไป 5 คน ถ้าครบแล้วเสริมด้านหลังได้ครับ เชิญมาเข้าแถวด้านหน้าเลยนะครับท่าน จังหวัดอุดรธานีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม หน่วยงานสังกัดกระทรวงทรัพยากร ตัวอย่างความสำเร็จเรือนจำชั่วคราวโคกก่องนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกินหัวน้องๆจากศูนย์การเรียนรู้เรือนจำชั่วคราวโคกก่องเราเนี่ยได้ปลูกเตรียมไว้แล้ว ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 3 4 5ถวายความเคารพ 2
โดยกรมราชทัณฑ์ กรมพินิจ กรมคุมประพฤติ คุ้มครองเด็กและเยาวชน ร่วมใจพัก รักสิ่งแวดล้อม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สิ่งแวดล้อมและการดับไฟป่า ระยะเวลาในการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม
ท่านผู้แทนผู้ ครับตอนนี้เราจะได้เปิดพื้นที่ตรงกลางให้ท่านประธานพิธีได้ร่วมถ่ายรูปอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ
ข้างหน้านิดนึงค่ะ ให้เห็นต้นไม้ข้างล่างด้วยอะค่ะ
กิจกรรมปลูกป่า 28 กรกฎาคม 2567 ในครั้งนี้นะครับ เราเตรียมพื้นที่ร่วมโครงการไว้ 5 ไร่ ร่วมกิจกรรมนะครับ เดินครับ และอีกลูกไม่เป็นไร น้องๆพินิจพี่จากสถานพินิจครับ กับพี่จิตอาสาเรียนเชิญเดินตามลงไปกับน้อง น้องเสื้อสีส้มเลย เชิญนะครับที่คุณท่าน หัวหน้าหน่วยท่านจะได้ร่วมปลูกไม้กลางไม้ผลนะครับ เป็นไม้ผลที่ริมถนน ความผิดที่ได้กระทำไว้กับสังคมแล้วนะครับ หัวหน้าเอกครับมาเลยครับ พร้อมแล้วครับ มาเลยครับ ครับ ท่าน ผู้อำนวยการสมบัติท่านผู้ช่วยท่านสมบัตินะครับขอครับ
อุดรธานี ท่านผู้อำนวยการสำนักงาน ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุดรว่ากิจกรรมตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้นะครับ พัฒนาพื้นที่ให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เพื่อประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในสังคมต่อไปนะครับ ก็ขอให้การจัด
สภาวะโลกเดือดแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงของฤดูฝน ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยมันก็จะมีอยู่ประมาณสัก 40-45 เนาะ แล้วก็ที่เห็นในปีนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยพบผู้ที่เสียชีวิตจากสภาวะโลกเดือด เยอะกว่าทุกปีไหมครับ เยอะกว่าทุกปีในปีต่อๆไปนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ให้จำไว้เลยว่าแต่ละปีที่เพิ่มสูงขึ้น ไม่มีทางลดลง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้นะครับ มันจะเข้าไปทำลาย ชั้นบรรยากาศ พอชั้นบรรยากาศถูกทำลายปุ๊บแสงพระอาทิตย์แสงแดดรังสี UV ต่างๆเนี่ยที่ส่องใช่ไหมครับ แล้วดับยากด้วย ภาคเหนือภาคอีสาน ถ้าเผื่อใกล้ๆกับจังหวัดใกล้เคียงเราเนี่ยจังหวัดไหนครับ เลยที่ที่อยู่ใกล้ป่า นะครับ ก็เป็นไปจุดนะครับพอจุดปุ๊บ ทุกปีใช่ไหมครับ เราเห็นบางทีเรามองไปในอากาศเนี่ยมันก็เป็นหมอกมันก็เป็นแบบ
1 2 3เรียบร้อยไหมครับครับ